สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ
นะครับ
สวัสดีครับ ตั้งแต่เขาแทงพูลแทงสนุกกันเนี่ยผมก็อยากมาทำงานที่นี่แล้วครับ
ได้อย่างไร บริหารจะอายุมากขึ้นเท่าไหร่แต่บริษัทเองไม่สามารถที่จะแก่ไปตามนั้นได้บริษัทจะต้องใหม่ตลอดโอ้ขอบคุณ
แต่อาจารย์กีดูไม่แก่เลยนะครับ
ซึ่ง CEO ที่เนี่ยครับค่อนข้างเป็นกันเอง
นั่นแน่
อ๋อ สวัสดีครับ วันนี้นะครับเจมส์จะพาทุกคนนะครับมาทัวร์ CP LAND ครับ ซึ่งแน่นอนวันนี้จะมาในฐานะพรีเซนเตอร์ CP LAND ครับ และจะบอกเลยนะครับว่าวันนี้คนที่จะพาผมไปทัวร์เนี่ยคืออยู่ในห้องนี้เอง เดี๋ยวผมพาไปครับ เดี๋ยวผมพาไปเจอ สวัสดีครับ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับน้องเจมส์ครับสวัสดีครับ
อาจารย์กีรตินะครับ หรือว่าอาจารย์กีคนนี้ขออนุญาตเรียกอาจารย์กีนะครับ
ได้เลยครับผม
นี่ คือต้องบอกว่าปีนี้ผมดีใจมากๆเลยนะครับ
อือฮึ
ที่ผมได้มีโอกาสมาเป็นส่วนหนึ่ง เรียกว่า
อือฮึ
ก้าวสำคัญในการเติบโตของแบรนด์ แต่ผมอยากให้อาจารย์เล่าให้ฟังก่อนว่าอุ้ยแล้วปีนี้แบรนด์เติบโตยังไงบ้างครับ
CP LAND เราเองเนี่ยเราเป็นบริษัทที่เปิดมายาวนานนะครับแล้วก็แต่เราต้องเรียนรู้ไว้ว่าไม่ว่าผู้บริหารจะอายุมากขึ้นเท่าไหร่แต่บริษัทเองไม่สามารถที่จะแก่ไปตามนั้นได้บริษัทจะต้องใหม่ตลอดโอ้ขอบคุณ
ครับ แต่อาจารย์กีดูไม่แก่เลยนะครับ
วิธีการที่จะทำให้บริษัทเราเองเนาะสามารถที่จะติดตามเทรนด์ของโลกไปแล้วก็ทันสมัยอยู่ตลอดเวลาเนี่ยก็คือการริเริ่มการวางเขาเรียกว่าแนว culture หรือว่าวัฒนธรรมขององค์กรใหม่เพราะว่าสินค้าทั้งหมดที่ออกไปก็มาจากคนในขององค์กรเป็นผู้ที่คิดและผลิตออกไปก็จะมีเริ่มมีการ
ครับ
blend เรื่องของ culture เอาคนรุ่นใหม่เข้ามาเยอะๆ
อ่าครับ
ให้มันได้ DNA ของคนรุ่นใหม่เพราะว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยเขาแคร์ทั้งสิ่งแวดล้อม sustainable จุดศูนย์กลางของสินค้าจะต้องอยู่ที่ลูกค้าการทำธุรกิจที่ไม่ได้หวังแต่ผลกำไรจุดนี้พอเราได้คนกลุ่มนี้เข้ามานะครับเราก็สามารถมั่นใจได้ว่าบริษัทของเราจะเริ่มทันสมัยแล้วก็ทำสินค้าออกไปได้ตรงใจ
ผมอยากให้อาจารย์พาทัวร์ได้ไหมครับ
ได้ก็เดี๋ยวต้องมาดูกันว่าการจะดึงใจคนรุ่นใหม่เนาะให้เข้ามาทำงานในบริษัท CP LAND เนี่ยเราจะต้องวางเขาเรียกว่าสิ่งแวดล้อมอย่างไรนะครับให้เขารู้สึกว่าทำงานไปมีชีวิตของตัวเองไปเหมือน
อ่า
work life ที่ combination เข้าไปด้วยกันเนี่ย
ตั้งแต่เขาแทงพูลแทงสนุกกันเนี่ยผมก็อยากมาทำงานที่นี่แล้วครับ
กันได้อย่างไร ก็จะเป็นที่ที่เขา hang out กันนะครับทานอาหารร่วมกันทั้งมื้อกลางวันมื้อเย็นแล้วก็มีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆ
ครับ
อันนี้อาจจะเป็นแค่ส่วนหนึ่งของออฟฟิศเราเนาะที่ชั้น 16 สำหรับห้องประชุมนะครับที่น้องเจมเห็นเองก็จะเป็นห้องที่เราตั้งชื่อตาม core value บริษัทเราซึ่งตอนนี้เรามี core value ในหลายๆเรื่อง charity
อ๋อ Customer centric อ๋อ growth mindset โอเค
นะ ใช่ เช่นห้อง ใช่
customer
resilience ซึ่งเป็นการล้มแล้วลุกแล้วก็ช่วยเยียวยากับโลกนี้
อ่า
ก็จะเป็นชื่อที่เนมไว้ให้เขารู้ว่าทุกวันที่เขาเข้ามาประชุมและทำงานกันเนี่ยเราทำด้วยสิ่งเหล่านี้
ครับ อ๋อ
นะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ
นะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีนะครับทุกคน
ก็จะเห็นว่า generation ในการทำงานก็จะมีเด็กรุ่นใหม่เข้ามาค่อนข้างมากขึ้นที่จริงเด็กเหล่านี้เขาเก่งนะ
ครับ ครับ
อย่างสองคนนี้เนี่ยทักเลย
สวัสดีครับ อันนี้พี่ๆอยู่แผนกไหนครับเนี่ย
อยู่ project develop
อ๋อจุด develop
ใช่
ก็คือ
ทำเกี่ยวกับอะไรจ๊ะ
ก็คือโอเคทำเกี่ยวกับการพัฒนาโปรเจกต์ให้เกิดเป็นทั้งบ้านคอนโดหรือโรงแรมครับประมาณนี้ก็จะมาคุย discuss กันซึ่ง CEO ที่เนี่ยครับค่อนข้างเป็นกันเอง
นั่นแน่
อ๋อ เข้าใจแล้ว <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
เวลาเรามีคำถามอะไรเงี้ยเราสามารถแบบนัดประชุมอย่างเงี้ยกับ CEO ได้เลย
ครับเราไม่ต้องหอบคอมไปห้องประชุมบางครั้งเราก็มายืนกันอยู่ตรงนี้ แล้วก็คอมเมนต์งานกันตรงนี้ได้เลย
ใช่
อ๋อ
เนาะแล้วเราก็จะมีพวก motto นะครับคำต่างๆนานาที่เราคิดว่ามันช่วย inspire ใช่ในการทำงานของเราให้กับพนักงานไว้
ที่เขียนโค้ดไปนู่นนี่นั่น
ซึ่งก็ทุกคนก็จะอยู่ในลักษณะที่เป็นคนรุ่นใหม่จริงๆ คือเราเป็น flat organize ทุกคนเท่าเทียมกัน
ครับ
เราทำงานเพื่อที่จะมองเห็นกันแล้วก็ cooperate กันอยู่ตลอดเวลา
ทางนี้เหรอครับทางนี้
ก็โดยเฉพาะแผนกนี้เนี่ยแผนกอย่าง corporate marketing ที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องของ
ทางนี้เป็นโซนแผนกไหนครับ
branding ให้กับเราอะเนาะ
มี inspiration
ใช่ และแน่นอนก็ไม่พลาด
มีผมอยู่ในนี้ด้วยครับ
ถูกต้องน้องเจมส์จะอยู่กับเราตลอดเวลา
หนึ่งในแผนกนี้ก็มีผมด้วยครับ ขออนุญาตมาอยู่ในแผนกด้วยนะครับ
ครับผม จ้ะ
วาง
ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ CP LAND ในกลุ่มของการทำงานด้านการพัฒนาสินค้านะกลุ่มการศึกษาธุรกิจนะครับ
ครับ
กลุ่มพัฒนาโครงการ กลุ่มที่จะเราดูแลเกี่ยวกับเรื่องของโปรเจกต์ต่างๆ ซึ่งเราทั้งมีทั้งหมู่บ้านจัดสรรที่เปิดใหม่อย่างลักซิว่าโซวานี่
ครับ
คอนโดมิเนียมภายใต้แบรนด์อย่างรีเน่และก็โซแอลเนาะ
โอ้เรียกว่าเยอะมากๆ
ก็ถูกพัฒนาโดยทีมน้องๆเหล่านี้ทั้งหมดเลยครับ
เจ๋งมากเจ๋งมากครับ
ถูกต้อง
ขอขอบคุณ
ขอบคุณครับคุณครับ
อาจารย์กีมากๆครับ และนี่นะครับก็เป็นการทัวร์ Office CP LAND นะครับแบบสั้นๆเลยนี่คือพื้นที่ที่ทุกๆคนนะครับสามารถแลกเปลี่ยนความคิดสร้างสรรค์กันได้แล้วก็เป็นพื้นที่ที่เราพร้อมจะสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆให้กับลูกค้านะครับเป็นพื้นที่ที่มี work life balance อย่างแท้จริงเลยแล้วก็อยากจะบอกนะครับว่าคือทุกๆคนเนี่ยตั้งใจมากๆนะครับที่จะสร้างคุณภาพชีวิตของลูกค้าและก็พนักงานทุกคนนะครับให้ดีขึ้นดีใจมากเลยอ่ะดีใจจริงๆนะครับที่ได้มีโอกาสมาเป็นส่วนหนึ่งของทาง CP LAND แล้วก็ได้มาเห็นการเติบโตนี้แล้วก็หวังว่าทุกๆคนจะชอบนะครับถ้าเกิดใครชอบนะครับฝากติดตามด้วยนะครับแล้วถ้าเกิดมีโอกาสหน้าผมจะพาไปทัวร์ไหนหรือพาไปทำอะไรแล้วเจอกันใหม่นะครับ